วิธีป้องกันไม่ให้สายเกียร์ออโต้หลุดทำอย่างไรมาดูกันนะครับ ไปครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ จากคลิปก่อนนะครับ ที่รถผมสายเกียร์ออโต้หลุดนะครับ วันนี้ผมมีเวลา เลยนำเพื่อนๆมาดูนะครับ ว่าผมจะแก้ปัญหาแบบถาวรนะครับ ไม่ให้สายเกียร์ออโต้หลุดนะครับ วันนี้ผมได้สั่งบุชทองเหลืองมานะครับเพื่อจะเปลี่ยนด้วย อย่างแรกก็คือ ใส่สายเกียร์ไปก่อนนะครับ ก็เจาะเลยนะครับ อย่างภาพที่เห็นนะครับ ใช้สว่านดอกเล็กนะครับ เจาะดอกสว่านนี่ก็ พอๆกับตะปูนิ้วครึ่งนะครับ ครับบุชทองเหลืองตอนนี้นะครับ ผมสั่งออนไลน์มานะครับ วันนี้ถือโอกาสเปลี่ยนไปด้วยเลยนะครับ ของเดิมก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ แต่ผมถอดมาแล้วก็ เปลี่ยนเป็นบุชทองเหลืองไปเลยนะครับ ก็สวมไปเลยอย่างนี้นะครับ ตักลงไปครับ แล้วก็ ด้านนอกเนี่ย ของเดิมจะใช้พินล็อกนะครับ ในชุดของบุชทองเหลืองก็จะให้มาด้วยนะครับ แต่ผมดูแล้วร่องของพินล็อกที่มาล็อกนะครับ ทำมาให้นิดเดียวเองนะครับ คงจะใช้ได้สักพักคงจะหลุดอีกนะครับ การแก้ปัญหาแบบยั่งยืนคือเจาะรูแล้วก็ใส่คลิปล็อกนะครับ แต่ผมไม่มีคลิปล็อก คลิปล็อกแบบนี้นะครับ ที่เขาให้มานะครับ ให้มาคู่กับบุชทองเหลืองนะครับ แต่ผมจะใช้ตะปู1นิ้วนะครับ สวมลงพอดีเลยครับตะปู1นิ้วครับ ครับรถที่ผมทำอยู่นี้นะครับ จะเป็นปาเจโร่ปี 2012 นะครับ ครับสำหรับวิธีการนี้นะครับ บางคนก็ทำมาแล้วนะครับ สามารถนำไปใช้กับรถเกียร์ออโต้เกือบทุกชนิดได้เลยนะครับ เจาะรูแล้วก็ใส่พินล็อกนะครับ จะทำให้เกิดความมั่นใจ ว่าสายเกียร์ออโต้ไม่หลุดแน่นอน บางคนก็ไปหลุดจังหวะที่ ออกตัวไฟแดงพอดีนะครับ บางคนก็ไปหลุดที่ต่างจังหวัดนะครับ เราไม่ชำนาญพื้นที่จะตามช่างมาซ่อมให้ก็ไม่สะดวก ทำแบบนี้แล้วจะเกิดความมั่นใจแล้วก็ สามารถเดินทางได้ถึงจุดหมายด้วยความปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ ฝากคลิปผมไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ